ต้มส้มไก่เหนียวบ้านๆไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยจ้า อันดับแรกเนาะค่ะเราก็ตั้งน้ำใส่ข่าตะไคร้ใบบักกูดแล้วก็รากผักชีจ้าตามด้วยใบกะเพราแล้วก็อ่าบักเขือเทศจ้า บักขามเปียกเนาะแล้วก็ตามด้วยพริกโขลกร่วมกันกับหอมแดงจ้าแล้วก็เกลือใส่ลงไปจ้า ต้มพอให้น้ำเดือดจ้าเราก็สิใส่ไก่เหนียวลงไปจ้าสับเป็นชิ้นๆแล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้า ต้มต่อไปเรื่อยๆจนกว่าว่าไก่เรามันสิสุกพู้นล่ะเนาะจ้าเราจั่งค่อยสิมาเริ่มปรุงรสชาติจ้า อันนี้ก็กลับด้านให้มันทั่วถึงกันให้มันสุกทั่วกันเนาะจ้าก่อนสิปรุงเราก็สิมาทำการอ่าตักเอามันมันออกเนาะจ้านี่ เสร็จแล้วก็จะมาปรุงรสชาติจ้าใส่ผงชูรสจ้าแล้วก็น้ำปลาเครื่องปรุงมีอยู่แค่นี้จ้าพี่น้องมีอยู่สองอย่างจ้าแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้าก่อนสิกินเราก็สิใส่ต้นหอมกับผักชีจีนลงไปเพื่อเพิ่มความหอมเนาะมาเด้อจ้ามากินข้าวแลงนำกันจ้า